นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องครอบครัวชอบประชดใส่กันแถมเราก็อ่อนแอด้วยทำยังไงดีมีคนมาปรึกษาว่าแอดมินคะหนูจะทำยังไงดีครอบครัวหนูไม่มีความสุขเลยนับวันยิ่งไม่เข้าใจกันแถมหนูก็ไม่มีความสุขเลยค่ะทุกคนต่างก็ประชดใส่กันตอนนี้หนูก็รู้สึกว่าตัวเองอ่อนแอทำยังไงถึงจะเข้มแข็งขึ้นได้คะคำปรึกษาสั้นๆนี้บ่งบอกถึงสภาวะสถานการณ์ต่างๆที่เราทุกคนน่าจะเจอและก็มีโอกาสที่จะเจอได้สูงก็คือปัญหาทางครอบครัวการประชดใส่กันเนี่ยมันเป็นปัญหาแรกๆของการที่เราต้องเจอกันเกือบทุกคนบางครอบครัวอาจจะมีความสุขราบรื่นตั้งแต่เล็กจนโตคุณไม่เคยที่จะมีปัญหาอะไรเลยไม่เคยแม้กระทั่งประชดใส่กันคุยแบบเรียบๆแล้วก็สบายๆสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ดีและมีประโยชน์ที่สุดต่อสุขภาพจิตแน่นอนเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอสถานการณ์ครอบครัวที่ประชดใส่กันสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือคุณอาจจะไม่ใช่คนเดียวและคนแรกของโลกใบนี้เพราะมีอีกหลายครอบครัวที่เจอหนักกว่านี้แล้วก็อาจจะถึงขั้นลงไม้ลงมือทำร้ายร่างกายก็มีมาแล้วสิ่งที่ผมกำลังจะสื่อจริงๆคือการที่เราต้องเปิดใจยอมรับว่าครอบครัวเราอาจจะไม่ได้เพอร์เฟกต์และสมบูรณ์ในแบบที่เราต้องการหรือในแบบที่เราคาดหวังว่าจะให้เป็นแต่แน่นอนครอบครัวทุกครอบครัวก็จะมีจุดที่ดีและเสียแตกต่างกันไปซึ่งสิ่งที่เราต้องมองก็คือข้อดีของครอบครัวเราไม่อย่างนั้นเราจะมีความทุกข์มากๆเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเติบโตไปแล้วเรามองย้อนกลับมาว่าเราน่าจะมองเห็นครอบครัวให้ดีกว่านี้ได้ตั้งนานแล้วเพราะว่าทุกๆครอบครัวก็มีทั้งดีและเสียสังเกตว่าหลายๆครั้งที่เราออกจากครอบครัวเดิมไปไปสู่ครอบครัวใหม่ที่เราเป็นพ่อแม่แทนแล้วก็เปลี่ยนสถานะจากความเป็นลูกที่มันลดน้อยลงทุกๆวันเราต้องไปทำหน้าที่ของพ่อแม่แล้วก็ดูแลลูกของเราต่อไปเราจะกลับย้อนมองแล้วก็เห็นบางสิ่งและสิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดก็คือเราน่าจะดูแลเขาให้ดีกว่านี้เราน่าจะเข้าใจว่าการประชดประชันกันเนี่ยมันเป็นเรื่องเล็กน้อยมากๆเลยนะมีอีกหลายครอบครัวมากที่เจอปัญหาหนักกว่านี้เราควรจะเข้าใจเขาแน่นอนว่าเราอาจจะไม่มีความสุขแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเราสามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ครอบครัวด้วยตัวของเราเองผมเลยตั้งคำถามขึ้นมาว่าเริ่มต้นที่จะเข้าใจคนในครอบครัวถึงแม้ว่ามันจะยากสักแค่ไหนแต่มันคือจุดเริ่มต้นของการหยุดประชดประชันใส่กันแล้วหันหน้าเข้าหากันมากยิ่งขึ้นนี่คือเหตุการณ์จริงที่ผมได้ประสบพบเจอกับตัวเองครอบครัวผมก็เป็นครอบครัวที่ชอบประชดประชันใส่กันเช่นเดียวกันสิ่งหนึ่งที่ผมรับมือก็คือบางครั้งอาจจะประชดตอบแน่นอนบางครั้งอาจจะทะเลาะกันบานปลายมากๆแต่หลายๆครั้งผมก็จะนิ่งเฉยแล้วก็เงียบเฉยมากกว่าไม่ใช่เพราะว่าผมอาจจะอดทนเก่งหรือว่าอะไร แต่เป็นเพราะว่าบางครั้งเนี่ยการที่เขาประชดมาเพียงเพราะว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาอยากจะเอาชนะเราหรือเปล่าและแน่นอนว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราโตขึ้นการที่เราเป็นเด็กเราโดนการกระทำบางอย่างที่เราไม่เข้าใจเขาว่าทำไมเขาถึงทำกับเราแบบนี้เราก็กลับเก็บความรู้สึกนั้นเอาไว้เงียบๆแสดงออกไปไม่ได้เพราะเรายังเด็กเรายังไม่มีสิทธิ์มีเสียงเรายังไม่สามารถที่จะยืนหยัดอยู่บนจุดยืนบางจุดได้เราจึงต้องยอมศิโรราบกับความรู้สึกตัวเองว่าเราทำไมแย่ขนาดนี้ทำไมเขาถึงทำกับเราแบบนี้แน่นอนว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราโตขึ้นเราเริ่มมีอำนาจมากขึ้นเราเริ่มมีความแข็งแรงเราเริ่มมีความคิดเป็นของตัวเองการที่เราพูดประชดประชันกับเขาคืนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายมากๆเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเรียนรู้ตรงนี้เราจะรู้ว่าสิ่งที่เราแก้ไขการประชดประชันได้มากที่สุดเนี่ยไม่ใช่การประชดใส่กันต่อเนื่องไปเรื่อยๆไม่ใช่เป็นการเอาชนะกันแต่เป็นการหันหน้าเข้าหากันอย่างแท้จริงเหตุการณ์นี้ยังไม่เกิดขึ้นกับครอบครัวของผมแต่ผมก็พยายามทุกๆวันที่ทำให้ครอบครัวนั้นหันกลับมาคุยกันมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นข้อมูลทางจิตวิทยาไม่ว่าจะเป็นวิจัยต่างๆที่ทำให้เราเรียนรู้เรื่องของการรักกันการปรองดองซึ่งกันและกันแน่นอนว่ามันเป็นสิ่งที่ยากเพราะมันเป็นอุดมคติการที่เราเติบโตมาในครอบครัวที่ประชดใส่กันทะเลาะกันเกือบทุกวันเราจะมาปรองดองกันได้ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ง่ายดายเลยสังเกตไหมว่าคนที่ชอบพูดว่าไม่มีใครเข้าใจเราเลยจะยิ่งมีชีวิตที่ดิ่งลงไปเรื่อยๆแน่นอนว่าไม่มีใครในโลกเข้าใจเราหรอกเรานั่นแหละที่ต้องเริ่มเข้าใจตัวเองให้มากยิ่งขึ้นนี่คือประโยคที่เตือนสติทุกๆคนที่กำลังเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางของโลกใบนี้เป็น egocentric ที่เราพยายามให้โลกเนี่ยหมุนรอบตัวเราในความเป็นจริงไม่สามารถทำได้เลยเราอย่าพยายามทำแบบนั้นแล้วเราจะเจ็บหนักถ้าเกิดวันหนึ่งเรารู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างหมุนรอบตัวของทุกคนเนี่ยปัญหาจะเกิดขึ้นเยอะมากเราไม่จำเป็นต้องทำตามใจใครและแน่นอนใครก็ไม่จำเป็นต้องทำตามใจเราเช่นเดียวกันไม่ว่าคุณจะอยู่จุดไหนสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องเข้าใจซึ่งกันและกันเขาเรียกว่าการมีซิมพัตตี้มีความเห็นใจกันบ้างไม่อย่างนั้นเราก็จะขาดความรู้สึกเข้าอกเข้าใจแล้วก็สวมรองเท้าหรือสวมแว่นตาเดียวกันสิ่งที่เราเรียนรู้เรื่องแบบนี้มันทำให้เราเข้าใจชีวิตเข้าใจธรรมชาติและเข้าใจสังคมมากขึ้นมันทำให้เราไม่เอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางเมื่อนั้นเราจะเปิดใจเมื่อนั้นเราจะเข้าใจแล้วก็ยอมรับสิ่งที่มันเป็นจริงๆว่าสุดท้ายแล้วอาจจะไม่มีใครเข้าใจเราหรอกมีแต่เรานั่นแหละที่เข้าใจตัวเราเองแล้วถึงแม้ว่าจะมีคนมากมายสักแค่ไหนเข้าใจเราก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะสามารถรับรู้ถึงความเข้าใจนั้นได้เลยแม้แต่น้อยก็เพราะว่าเราต้องเริ่มที่จะเข้าใจคนอื่นบ้างยังไงล่ะนี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เราเข้าใจตัวเองแล้วหลังจากนั้นเราก็จะรู้สึกว่ามีคนมากมายก่ายกองที่เขาเข้าใจเรา แน่นอนจุดเริ่มต้นนั้นอาจจะไม่ได้มีใครทุกคนเข้าใจเราจริงๆแต่หมายความว่าเราเริ่มเข้าใจตัวเองจริงๆนั่นเองตราบใดที่คุณไม่เข้าใจตัวเองตราบนั้นคุณจะไม่รู้สึกว่ามีใครเข้าใจคุณเลยคุณจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมฉันอธิบายไปตั้งมากมายไม่มีใครเข้าใจฉันเลยบางทีฉันก็ไม่เข้าใจว่าโอ้โหความรู้สึกแบบนี้ทำไม common sense ไม่มีเหรอสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทุกคนเขาไม่ได้มีเหมือนกันบางครั้งเรารู้สึกแบบนี้แต่กลับกันพออีกคนหนึ่งเขาเจอแบบสิ่งที่เราเจอเราก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกันถ้าเกิดสมมติเราเข้าใจตัวเองเราก็จะเข้าใจผู้อื่นทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นที่ตัวเราเองเสมออย่าพยายามเริ่มต้นตั้งคำถามกับใครแต่จงเริ่มต้นตั้งคำถามกับตัวเองว่าเราต้องการอะไรในวันนี้แล้วเราต้องการสิ่งใดชีวิตที่มีแต่ปัญหารุมเร้ามากขึ้นทุกวี่ทุกวันเป็นเพียงเพราะว่าเราไม่รู้จักสร้างสิ่งแวดล้อมให้ดียิ่งขึ้นแล้วทุกอย่างเริ่มต้นจากความคิดของเราเองการสร้างดินแดนที่มีความสุขเราจึงต้องสร้างสิ่งที่ดีก่อนเสมอสภาพแวดล้อมยังไงก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตหากเราอยู่ครอบครัวที่ทะเลาะเบาะแว้งแน่นอนเราก็จะจิตตกซึมเศร้ามีปัญหาทางกายทางใจตลอดเวลาและแน่นอนกลับกันถ้าเกิดสมมติเราอยู่ในครอบครัวที่สงบร่มเย็นราบเรียบราบรื่นเราก็จะมีจิตใจที่เบิกบานควรค่าแก่การงานมีจิตใจที่พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับอุปสรรคตลอดกาลสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เป็นความจริงเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีพื้นที่พอที่เราจะเปิดใจรับบางสิ่งเราก็จะมีสายตาแห่งความเป็นเด็กเราก็จะมีความเปิดใจกว้างมองโลกใบนี้ค่อนข้างที่จะเป็นกลางแล้วก็เปิดรับสิ่งต่างๆได้มากขึ้นจริงๆบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเลือกครอบครัวให้เราเกิดมาไม่ได้แต่เราเลือกที่จะทำได้หลายครั้งที่เราประสบพบเจอกับปัญหาเราก็ไม่รู้จะแก้ไขมันยังไงผมอยากจะแนะนำง่ายๆก็คือการแก้ไขที่ดีที่สุดเริ่มต้นที่ตัวเราเองเช่นเดียวกันเราอยากจะมีครอบครัวที่กลมเกลียวกันรักใคร่กันเราก็จงรักใคร่เขามันเหมือนกับว่าถ้าเกิดสมมติเราอยากให้ใครมารักเราเราก็จงรักเขาก่อนถ้าเกิดสมมติเราเข้าใจพ่อแม่เราณวันนี้จริงๆผมเชื่อมากๆว่าเขาจะต้องเห็นในสิ่งที่คุณพยายามและเขาก็จะมีจิตใจที่อ่อนโยนมากยิ่งขึ้นการประชดประชันก็จะลดน้อยลงกำลังใจของคุณก็จะเพิ่มขึ้นตามสิ่งที่คุณได้ทำและก็ฝึกปรือตนเองในแต่ละวันสุดท้ายนี้ทั้งนี้การรู้ว่าตัวเองอ่อนแอนั้นเราต้องเริ่มหาจุดยืนในชีวิตให้จงได้ตอนนี้เปรียบเหมือนเรือลำเล็กๆท่ามกลางมหาสมุทรที่มาพร้อมกับมรสุมลูกใหญ่หน้าที่เราคือพยายามยังไงก็ได้ให้เรือผ่านมรสุมลูกนี้ไปนี่คือภารกิจอันใหญ่หลวงที่คุณได้รับมอบหมายให้คุณต้องผ่านภารกิจนี้ไปให้ได้แน่นอนว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายที่คุณจะผ่านไป แต่แน่นอนมันก็ไม่ใช่เรื่องยากที่คุณจะไม่พยายามเพื่อจะผ่านพ้นอุปสรรคนี้ไปให้ได้หน้าที่ก็คือหน้าที่นี่คือสิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบซึ่งไม่ว่าใครก็ตามคุณหรือผมเราเขาหรือว่าใครก็ตามเราทุกคนมีหน้าที่รับผิดชอบที่พึงกระทำกันทุกๆคนเราทุกคนมีครอบครัวใครที่ไม่มีคุณก็อาจจะกำลังดูแลใครสักคนหรือคุณก็กำลังดูแลตัวของคุณเองทุกคนมีภาระรับผิดชอบจงรับผิดชอบสิ่งนั้นให้ดีที่สุดรักตัวเองให้มากๆเพราะสิ่งนั้นจะเป็นกำลังใจที่ดีกว่าให้ใครมารักเรามากมายนักการเข้าใจผู้อื่นการเข้าใจคนในครอบครัวนี่คือโอกาสที่คุณยังมีอยู่คุณจงรังสรรค์ปั้นแต่งในสิ่งที่คุณต้องการให้ชีวิตครอบครัวหรือว่าชีวิตคุณเป็นอย่างที่คุณต้องการผ่านการกระทำของคุณเท่านั้นจงใช้เวลานี้ที่ยังเหลืออยู่ทำให้เต็มที่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นไปตามในสิ่งที่มันควรจะเป็นผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด Hashtag เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ